Fud Fid Fo Fi
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Fud Fid Fo Fi นะคะเชื่อว่าเนี่ยหลายๆ คนเนี่ยก็คงใช้บริการหลากหลายไปหมดเลยนะคะ เราสามารถที่จะเอาบิลรายเดือนเนี่ยไปเสียตังค์กันได้เลยที่ตู้เติมเงินออนไลน์ หรือว่านะคะจะเป็นตู้บุญเติมก็สะดวกมากๆเลยค่ะ แล้วนอกเหนือจากที่เราจะเอาใบเสร็จต่างๆ ไปชำระผ่านตู้บุญเติมนี้แล้ว เรายังสามารถที่จะซื้อประกันภัยในรูปแบบต่างๆ ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะของ Tune Insurance ค่ะ เมื่อเราตัดสินใจซื้อหรือว่ารับใช้บริการอะไรก็แล้วแต่ถือว่าเราเนี่ยก็เป็นลูกค้าของเขาแล้วค่ะ ซึ่งคำว่าลูกค้าเนี่ยมีหลายคำเลยเนอะถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเริ่มกันที่คำแรก Customer แปลว่าลูกค้าละค่ะ ซึ่งความหมายเนี่ยก็กว้างๆนะคะ เราเดินเข้าไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ เราก็เป็นลูกค้าเป็น Customer ไปซื้ออาหารตรงนู้น หรือว่าจะไปนวดแผนโบราณ เราก็เป็น Customer มาดูอีกคำศัพท์หนึ่งที่มีมาฝากกันในวันนี้นะคะคำว่า Consumer ถ้าแปลแบบทางการเลยก็คือผู้บริโภคค่ะ ก็จะเป็นคนเนี้ยนะคะที่อาจจะไปซื้อของหรือว่าไปใช้บริการอะไรก็แล้วแต่นะคะ บางทีเนี่ยอาจจะไม่ต้องเป็นคนที่ไปซื้อก็ได้ หรือว่าเป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ หรือว่าบริการต่างๆ ก็ถือว่าเป็นผู้บริโภคแล้วเป็น Consumer แล้ว มาดูอีกหนึ่งคำศัพท์คำศัพท์สุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้คำว่า Client จะเป็นกลุ่มผู้บริโภคนะคะคำนี้เนี่ยจะมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่า จะมีความสัมพันธ์กับผู้ขาย หรือว่าผู้ที่ให้บริการอย่างแน่นกว่า แล้วก็จะเป็นอะไรที่มันระยะยาวมากกว่านะคะ เจ้าของธุรกิจก็จะดูแลเป็นอย่างดีเลยนะคะ อย่างเช่นเหมือนกันลูกค้าของทาง Tune Insurance นะคะ ก็สามารถที่จะโอ้ยสะดวกมากเลยนะคะ ซื้อประกันภัยทางตู้เติมเงินออนไลน์เหมือนตู้บุญเติมเนี่ยแหละค่ะ Clients can buy Tune Insurance via บุญเติม Top Up Machines ความหมายนะคะ ลูกค้าของทูนประกันภัยค่ะ สามารถที่จะซื้อประกันภัยจากทางตู้เติมเงินออนไลน์ หรือว่าตู้บุญเติมนี้ได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เอาล่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปละกันนะคะ วันนี้เอพัชรี รักษาวง Kinsberger saying bye bye สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย
Fud Fid Fo Fi.